สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่ <coughs> วันศุกร์ที่ 3 ตุลา 2568นะพี่น้อง เบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้วันพุธพี่น้อง เลขบนมันออกกัน 506 เลขล่างคือ 95เด้อพี่น้องเด้อ เนาะมาตามกันต่อพี่น้องเดี๋ยวที่มี หลักฐานของเก่าให้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง เข้าไปให้เบิ่งหลุดก็ให้เบิ่งพี่น้อง มีของเก่าให้เบิ่งเก็บไปหมดหมานกันบ่ได้กันบ่กับพ่อผู้ใหญ่ เพิ่นก็ว่า เพิ่นว่าฝากขอโทษ FC เนี่ยลืมเน้นว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นลืมเน้นลืมเด่นให้ แต่ว่าก็เข้าอยู่เข้าตกกลับพี่น้อง เข้าตกกลับพี่น้องเลขวิ่ง เลขวิ่งก็เข้า6เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งก็เข้า6แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้นให้เฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เพิ่นบ่ได้เน้นให้อีหลีเพิ่นลืม เดี๋ยวสิมีให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิมี เลขวิ่งเข้า6พี่น้อง ส่วน7นี่ไปไทยพุ่นพี่น้อง เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่เลขมันออก06บน เลขออก06พี่น้อง อันนี้มาวงกลมมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้เน้นให้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งลายมือเพิ่นเขียนบอกมาว่า ขอโทษลืมเน้นลืมเน้น มาเบิ่งกันพี่น้อง วัน ที่3 ตุลา 68 วิ่งบนล่าง 4 4กับ5วันนี้เพิ่นเน้นหาได้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นลืมเน้น เลขวิ่น0 2 6 3 7 9อันนี้คือเลขวิ่น ส่วนเลขจับคู่ 05 02 63 52 67 47 เพิ่นจับให้หกคู่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจับให้หกคู่หกหาง ถ้าเฮาบ่มักเพิ่นจับคู่นั่น เฮาก็จับเอาวินเอาอยู่ในนี่นะ เอาเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นนี่มาจับใส่เลขวินนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าเลขวินนี่ก็จับเอา มักชอบตัวใดก็จับเอา วินเอา บ่มักเพิ่นจับคู่ ทีนี้มาเบิ่งตัวเน้นบัดนี้ เพิ่นเน้น 05 02 63 ตัวกันตัวรอง พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อบัดนี้ ของพ่อผู้ใหญ่เบิ่ง วันศุกร์ที่ 3 ตุลา 2568 ลาวพ่อผู้ใหญ่วิ่งบนล่าง 4 กับ 5 เพิ่นเน้น 5 ส่วนเลขวินนี่ 0 2 6 3 7 9 จับคู่ 05 02 63 52 67 47 ส่วนตัวเน้นในตัววงกลมพี่น้อง 05 02 63 นี่ ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับได้ งวดที่แล้วเข้าตัวกลับเนาะ เพิ่นให้ 60 มันออก 06 เข้าตัวกลับ พี่น้องเฮากลับตัวนำเด้อ เอาตามนั้นครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายครับผม เฮาโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชค สวัสดีครับผม